สวัสดีค่ะ
น้องพลอยค่ะ
แม่เพ็ญค่ะ
น้องเท่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เข้าสู่ช่อง น้องพลอยแม่เพ็ญ
น้องพลอยแม่
ค่ะ
ค่ะ น้องพลอยก็จะมากินข้าวปุ้น
วันนี้ ฮะ
ข้าวปุ้น
เวลาสิมากินข้าวปุ้น
ขนมจีน
ข้าว
อันนี้
ปุ้นขนมจีน
มือล้างอะไรยังคะ
ล้างแล้ว
หนูล้างแล
ล้างเรียบร้อย้แล้วนะคะ
ว
นี่น้ำหนามจูจูล้างเรียบร้อยแล้วนะคะกะมื้อนี้สิพามากินข้าวปุ้น
นี่ ผัก ผักก็สิเป็นผัก เอิมผักยังก็จำไม่ได้มะละ
อืม มะละ
แล้วก็ถั่ว
ถั่ว อืม
แล้วก็
บักแตง
บักแตง
อ่า
แล้วก็อีกอย่างนี่
หอมเป
หอมเป
อีสานเผอิญหอมเปจ้า
ยังว่าพักยังนี่พักนี่
หอมเปจ้า
แล้วก็ถั่วงอกน้ำ
แม่จ้าอันนี้ผักยังแม่
ผักชีลาว
ผักซีลาว
อีแม่กินผักหลาย อีแม่ผู้ใหญ่แล้วกินผักหลาย
น้องพ่อก็สิกินน้ำอีหยังก่อนนี่
น้ำซั่ว น้ำลาว
น้ำซั่ว
น้ำลาวเป็นน้ำลาวพี่น้อง
น้ำลาว
น้องพ่อว่ากินแกงกะทิเผ็ดกินบ่ได้เพิ่นก็เลยเอาเอาน้ำเป็นน้ำลาวเนาะเอาเอาซอนนี่ตักใส่เด้อเด้อ
โอเค
ก่อน ก่อนจะไปเบิ่งคลิปน้องพลอยกินก็ฝากกดไลค์
กดแชร์กดสับตะไคร้น้องพลอยนั่นประจ้า
ขอบคุณค่ะจ้า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ่ะมาเบิ่งน้องพลอยกินเลยค่ะเอาแบบนี้เอาจานย้ำเข้าไปใกล้ๆลูกอืมแต่ว่าแม่สิกินน้ำปลาร้าได้ค่ะนี่น้ำปลาร้าสูตรเรนูว่าสันเพิ่นว่ามันสิแม่นบ่สิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่เออ
น้องพลอยก็ใส่แล้วด้วยจ้ะน้องพลอยก็สิกิน
หึ ไอ้ที่เอาตักออกอ๋ออ๋ออ๋อผู้ใดเราบุกแกง
นานมีคนรักบักแตงแม่เอาไปไว้ข้างหลัง
เอาเสื้อเลยลูกยังกลับกันเลยลูก
กินกับ
อืมอืมอืมทำไงเห็นเอามือ
อืมจับจ้ะ
เอาเอาดีแล้วเอาเป็นเนื้อไปรสเนาะ
อืมเอาไปเลย
ให้ลองชิมปลาร้าก่อนจะเป็นยังไงก็บอกโลดแหละเนาะมันก็จะเสริมไปฮะอืมเสียประเทศเสียปะ
แบบ
อืมก็บอก เอฟ ซี ในแม่ล่ะเออ เอฟ ซี มากินอันข้าวปุ้นน้ำกัน
มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
แต่อ่ะ
แซ่บค่ะ
น้องพ่อยน้องพ่อยมาพักบากะผักกาดแล้วก็ถั่วงอก
เหนียวอยู่ปะ กะหล่ำตัวลูกนั่นน่ะ
ฮะ
กะหล่ำได้นี่
อืมแม่นพี่น้องน้องพ่อยมากะลำแล้วก็ถั่วงอก
อืม
แล้วน้องพ่อยก็มาอันนี้ถั่ว
บักยาว
ถั่วฝักยาวแล้วก็บักแตงแต่น้องพ่อยบ่ค่อยกินบักแตง
เออกัดกิน เป็นหยัง
จักอันนี้ก็มาระเพลงยังก็อันเพลงหนึ่งเรามีมาระนะขอเรียกมาระหน่อย
<laughs>
มือสั่น
พี่น้องน้องพ่อจะบอกเรื่องยังไงฟังพี่น้องบ้านน้องพ่อใกล้แล้วล่ะเด้เขาเห็นหลังคาแล้ว
โอ้ เขายังไงนี่สร้าง
สร้างเพิ่นเห็นหลังคาแล้วล่ะเด้พี่น้อง
บ่ทันได้แล้ว
เลี้ยวเลี้ยวหลังคานั้น
โอ้บ่
เลี้ยวละดิ
นี่ของแม่สิใส่พริกด้วย
โอ้พริก
โอ้เขาดังลูกว่ะเขาดังลูกคอยละบาน
เปิดพัดลมอย่างดี
อืมอืมอืมเป็นแซ่บบ่
ปลาเข้มบ่ล่ะใส่บกลายมีแต่น้ำ
โอ้ยยังบ่ได้ซิมเบิ่ง
ไว้ โอ้ไม่เคยเห็นคนกินปลา
<coughs> โอ้เข้มอยู่ตัวนี้
ซิมน้ำมึงเนี่ย
<coughs> เข้ม
ชิมหน่อย
อืม เค็มมากเลย
น้ำปลาร้าเนาะก็เข้มตัว
เค็มมากค่ะแม่
ก็ใส่พริกป่นเนาะก็ใส่พริกป่นไป แล้วแม่สิกินหยวกมะระกันนะ
ปลาร้าขมด้วย
อ๋อเนี่ยแม่มาละ
บ่มีบ่ ไอ้ซิมมึงหรอบ่ หืม
น้องพ่อจะกินมะระให้เบิ้ง
ตาใส่ใส่คันคำใหญ่คำใหญ่
มะระนะคะนี่มะระแท้นะคะไม่มีมะระปลอม
ห่วย มะระแทนละปลาร้าปลอมบ่มากินได้เด้เขียวเฮียเด้
อะไรครับ
กินกิน
มะระปลอมมันติดแข็ง
โอ้ยแม่งดีก็ได้ฮ้อนครับบ่พี่น้อง
เมียนเมืองไทยร้อนมาก
อืม
มีหัวโลก
มาเด้อค่ะเด้อบาดนี้มากินข้าวปุ้นแซ่บๆใส่มือสิบ่ถนัดนี่ล่ะ โอ้ใส่ซ้อน
ใส่ติล่ะ ใส่หลดมือเลย
<laughs> หืม
เท่าหลังแล้ว แต่อายพี่น้อง
ไอพี่น้องบ่
กินไม่เกรงใจเลยนะคะ
อืม
กินมาลาน้ำ ขม
อืม
แซ่บวะ พ่อกินมาพี่น้อง
มันขม
อื
อืมเอาไปแล้ว
ม อื
ใส่
ม
ปลาร้ามันก็เข้มอยู่แต่ว่าใส่ พริกป่นใส่ผงชูรสไป อืม
ขมมาก
นะ
ขม
หวานเป็นลมขมเป็นยาลูกกินเลยค่ะ อืม อืม ไม่มีก็ได้
แม่น้ำมาหน่อย
เฮ้ยแบบหมอ สดหนัก
ร้านประจำพี่น้องชานมไข่มุกแซ่บ
ฮะ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อมากินตัวกับปุ่นน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง
อันน้องพ่อสื่ออยู่เริ่ม โอ้คำ มันบอกคำเตือนกูชุ่ม
ไปมั่วตัวละลูกครับเบิดอำเภอเรื่อง
อันนี้
กูซุ่มค่ะไปสื่อกูซุ่มมากกว่าหัน พอดีพอมันเป็น เสืออะไรเครื่อง
สื่อเครื่องอัดตัดหญ้า
เพิ่นสิไปตัดหญ้าพี่น้องสิเขาเวียกของงานแล้วเพิ่นว่า
แมนครับพี่น้อง
ติดรถไปนำกันเลย
จักจักหน่อยก็ย่ำให้ย่ำหน้าเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
น้องพ่อก็สิมา
ดำหน้า
ปลูกเขาอยู่หน้าบ้าน
อืม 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 เยี่ยมจริงๆอืมโอเคเบิดละ ไอ้ยี่ว่าลูก ไอ้บอกปุ่น อืมไม่เอา อะไรอยู่อ่ะ เอาเลยเอาเลย
เอาใส่จานเป็นบอหรือใส่ยัง
ใส่ถ้วยนี่ล่ะ
อืม
อ๋อบ่
เอาลูก อืม ไม่อยากไปไกลๆตัวลูกมันจะมาเหี่ยอืมเอาพ่อน้ำซะอีกเด้อลูกน้ำหน่อย อืมแม่แซ่บหลายเด้อ โอ้ เฮียซ้ำ
อืมขอซิมได้ไหมคะ
ขอซิมได้จะเผ็ดไหมล่ะ
ไม่รู้ค่ะมันเป็นตาแสบเนาะพี่น้องก็อยากกินละ
อืม อ๋อ
อีก
อืม อ๋อ เราจับอ่ะเรามา
เดวเดวเดว
อืม
เดวเดวเดว
จิ้มแบบเข้มข้น
เอาเอาเอาไกลอืม เอาเข้าปากเลยแบบ อืมนั่นแหละ มันจะเป็นเทศงานนะ อืม อืม
แซ่บเอา
อืม
มือก็แซ่บแท้
นั่น
ของหลาบ่แซ่บแล้วของแม่แซ่บ
ขนุนเอาน้ำใส่หน่อย
คนรอกินอย่างเดียวบ่คุยเลยเนาะ
สั่งไหนนี่สั่งไหนนี่
สองติ๊กบาร์พาลุยครับ
คือบอกเยินแถเวลาบอกน่ะ เอาธรรมดาเด้อลูก สั่งไหนครับลูกบอก เอฟ ซี เพิ่นแหน่
ก็แซ่บ
ฝากเพิ่นเขาไปติดตามหลานน้ำเด้อตัว
แซ่บมาก
ฝากไปติดตามช่องติ๊กบาร์พาลุยได้ด้วยครับ
ใส่บอกกับไผ บอกกับ เอฟ ซี กันเลี้ยวเบิ่งหน้าเพิ่นตัวลูก
บักทั่วจิ้มปลาแดก
เอาสิมาจิ้มน้ำมูละบัด อืม
อืมน้ำจะไม่ไม่พูดละ
อืม ไมโครโฟนก็ ลองกินไปดูดิล่ะ ว่าให้แม่มันซื้อ อืม น่าสิมีไมโครโฟนนอกหรือบ้างค่ะ
ห้าพันบาท
มือดีละถ่ายคลิปเล่นๆอันแนวกดกล่องถ่ายหรือที่มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันสวัสดีจ้าว่ามัน
เออก็ใส่ละใส่ทั้งตัวล่องมาก่อน อืม
คลิปนะ
อืม บอก เอฟ ซี เอฟ ซี แซ่บหลายข้าวปุ้นนี่พี่น้อง
หน้าติ๊กเด้อว่าเซตอีหยังก่อนน้ำสวยตีนไก่อีหยังอู้บอกพี่น้องมันเต็มเมดอยู่พี่น้อง
บ่ได้กินง่ายดอก
บ่ได้กินง่ายดอก
กินซั่วข้าวปุ้นยั่วๆไปก่อนค่ะ
แม่จ้ะ
อืม ไผอยากเฮ็ดแซ่บๆอืมอ่าฝาก
มื้ออื่นแล้วว่าจังได้กินแล้ววะ
เอฟ ซี ไผอยากเฮ็ดแซ่บๆมาเฮ็ดกินคือน้องพลอยเด้อจ้าตัว
แม่นจ้าแซ่บคัก เอิมหามเฮ็ดคือน้องพลอยด้วยจ้าอันนี้มันสิ แบบมันสิบ่แซ่บพี่น้องเฮ็ดคือแม่เพ็ญนี่เยี่ยมจริงๆ
งานเอาปลาร้าใส่พริกผลผง
แม่นพี่น้อง
อืม
แล้วก็มีปลาร้าอันปลาร้าเพิ่นสิแถมมานำอันนั้นข้าวปุ้น
ใส่ พริกป่น ข้าวปุ้น
แล้วก็ใส่น้ำตาลใส่พริกป่นใส่
พริกป่น ผง
ผงนัว
อืม
เขาเรียกว่าผงนัว
อืม อืม อืมเอาไว้ไหนคะ
ลาบ่
อืม อยาก เอฟ ซี เป็นน้ำลายไหล เอาไว้แค่นี้ละ มื้อหน้าสิมายั่วๆไหม
อัน อย่างสำคัญห้ามเบิ่งตอนกลางคืนเด้อสิหิวไปน้ำน้องพ่อยพี่น้อง
อืมไปเบิ่งตอนใดสัน
ตอนตอนเช้าตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
<laughs> สิลงตอนไหนนี่ ตอนแรกนี่บ่
เฮ้ยพี่น้องเขากระเบิงตอนแรกดูบันเขาหิวน้ำหนองน้ำพ่อยได้บัน
โอ้ ยเพิ่นหิวน้ำรวด เอาละค่ะพี่น้อง
จักหน่อยเพิ่นก็นอนไปน้ำไหลเย้ยไปหืมเดี๋ยวก็สิกัดกินโทรศัพท์ปะนี่
<laughs> อืม อืมสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ไผมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องพลอยน้ำเด้อจ้าอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องวานอน่าและก็ช่องน้องพลอยด้วยจ้าชื่อว่า น้องพลอยแม่เพ็ญนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องติ๊กบาร์พาลุยด้วยนะคะคลิปนี้น้องพลอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย